สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Soldier ขบวนรบโค่นจักรวาล
วันนี้ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้เลือกชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยที่ประวัติการดูของเรานั้นจะไม่สูญหาย และวิธีสมัครก็ง่ายแสนง่าย เนื่องจากมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา โดยไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารให้ยุ่งยาก โดยใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ เพียงอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถย้ายค่ายมาดูกับพวกเราได้ แล้วก็ยังแจกเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกๆสิ้นเดือน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสานฝันให้กับเหล่าเกมเมอร์ ที่อยากให้ชื่อของตัวเองไปติดอยู่ในทัวร์นาเมนต์ อาร์ โอ วี โดยได้รับเกียรติจากสองนักพากย์ในตำนานอย่างวินซี่ มาวินมาแวะและซันวอลเชลเคสเตอร์ ถ้าหากสนใจก็คลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ทางกองทัพสหรัฐอเมริกา ได้จัดตั้งโครงการสร้างทหารรุ่นใหม่ขึ้นมา เพื่อเป็นสุดยอดอาวุธของกองทัพ โดยในโครงการนี้จะคัดเลือกเด็กๆแรกเกิด ที่มีความสมบูรณ์ที่สุด พอเด็กๆอายุได้ห้าขวบ ทางกองทัพก็จะฝึกฝนให้พวกเขา มีความก้าวร้าวและโหดเหี้ยม รวมถึงปลุกฝังจิตใต้สำนึกว่า ทหารไม่มีความเมตตา ไม่มีความอ่อนแอ และก็ไม่กลัวตาย เพราะทหารเกิดมาเพื่อฆ่าเท่านั้น พอเด็กๆอายุได้แปดขวบ ทางกองทัพก็เริ่มฝึกฝนให้พวกเขาใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา พออายุ สิบสอง ก็เริ่มฝึกฝนสภาพร่างกายให้มีความแข็งแรง และมีความอดทนอยู่ตลอดเวลา และเมื่อเด็กคนไหนแสดงถึงความอ่อนแอออกมา หรือไม่แข็งแรง พวกเขาเหล่านั้นก็จะถูกกำจัดทิ้งทันที พออายุได้ สิบหก ทางกองทัพก็จะฝึกให้เด็กๆ ได้เรียนรู้การใช้อาวุธแทบทุกชนิด เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่สนามรบจริงๆ พออายุ สิบเจ็ด เด็กๆที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนัก พวกเขาเหล่านั้นก็จะได้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่น่ากลัวที่สุดในกองทัพ และเมื่อพวกเขาอายุได้ สามสิบแปด ปี ทางกองทัพก็จะมอบหมายภารกิจสำคัญ โดยมีทอสเป็นหัวหน้าทีม เพราะไม่ว่าจะภารกิจไหนจะยากหรือง่าย พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่เคยทำพลาดแม้แต่ภารกิจเดียว พออายุเข้าเลขสี่ ทุกคนก็จะกลับมาประจำการที่ค่ายทหาร แต่สถานะของพวกเขา ยังคงเป็นเครื่องจักรสังหารของกองทัพอยู่ ซึ่งในตอนนั้นวิวัฒนาการของทหารได้ล้ำหน้าไปไกลเป็นอย่างมาก มันคอมจึงเอาทหารชุดใหม่มาประลองมือกับทหารชุดเก่าที่อยู่ในการปกครองของผู้กองเชิด ผู้กองเชิดจึงถามด้วยความสงสัยว่าทหารชุดใหม่ของมันคอมพวกมันมีดียังไง มันคอมก็รีบนำเสนอด้วยความภูมิใจว่าทหารชุดใหม่ของพวกเขานั้นได้รับการพัฒนาความสามารถในทุกๆด้าน เป็นเหมือนรุ่นอัปเกรดของทหารรุ่นเก่า ซึ่งทหารเก่าของผู้กองเฉินนั้นถูกฝึกมาตั้งแต่กำเนิด แต่ทหารชุดใหม่ของเขาเกิดขึ้นมาจากการผสมผสานของ ดี เอ็น เอ ที่ถูกปรับแต่งพันธุกรรมขึ้นมา เพื่อเป็นเครื่องจักรสังหารโดยเฉพาะ ทำให้ทหารชุดใหม่มีความทรหดมากขึ้น มีการตอบสนองที่ดีขึ้น และแข็งแกร่งกว่าทหารชุดเก่าหลายเท่าตัว จากคำพูดโอ้อวดของมันคอม มันก็ทำให้ผู้กองเฉินอยากรู้ว่าทหารชุดใหม่จะเก่งสมคำโอ้อวดหรือเปล่า เขาก็เลยท้าผู้พันมันคอม ให้ส่งทหารมือหนึ่งของตัวเอง มาสู้กับทหารมือหนึ่งของเขา เพื่อพิสูจน์ว่าใครกันแน่ที่แข็งแกร่งกว่ากัน โดยทหารของผู้พันเชิดก็คือทอส ส่วนของผู้พันมันคอมก็คือรหัส ศูนย์หกเจ็ด ว่าแล้วทั้งคู่ก็สั่งให้ทหารตัวเองขึ้นไปต่อสู้กันบนสังเวียน ซึ่งผู้พันมันคอมก็ได้ต่อให้ผู้กองเชิด โดยให้เขาส่งทหารรุ่นเก่าขึ้นไปอีกสองคน ก่อนจะบอกว่าทหารของคุณกับของผมมันคนละชั้นกัน พอเห็นว่าผู้พันมันคอมมั่นใจขนาดนั้น ผู้พันเชิดก็ไม่ปฏิเสธ แล้วส่งทหารตัวท็อปขึ้นไปอีกสองคน หลังจากนั้นการต่อสู้แสนดุเดือดก็เริ่มขึ้น ซึ่งทหาร ศูนย์หกเจ็ด ก็จัดการกับสองทหารของผู้พันเชิดลงได้ ส่วนทอสที่เป็นมือหนึ่งจึงใช้ทักษะในการโจมตีต่อเนื่อง เข้าจัดการกับ หกศูนย์เจ็ด โดยการล็อกคอ แล้วก็กระชากลูกตาของ หกศูนย์เจ็ด ออกมา แต่ทว่า หกศูนย์เจ็ด เองก็ไม่ยอม เขาสลัดทอสจนหลุด ก่อนจะใช้ข้อศอก กระแทกเข้าที่หน้าของทอสจนตกลงมา แต่ก็โชคดี ที่เขาตกลงมาใส่ร่างของเพื่อนที่ตายไปก่อนหน้านี้ นั่นทำให้เขาแค่สลบไป แต่ก็ไม่มีใครรู้ เพราะทุกคนคิดว่าเขานั้นตายไปแล้ว จากการต่อสู้ในครั้งนี้ หกศูนย์เจ็ด จึงเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปครอง และเมื่อการต่อสู้จบลง มันก็ทำให้ผู้กองเชิดกับทหารรุ่นเก่าแทบไม่อยากจะเชื่อ ว่าพวกเขาเป็นถึงสุดยอดฝีมือ จะต้องมาจบชีวิตในการต่อสู้ในครั้งนี้ หลังจากได้รับชัยชนะอย่างขาวสะอาด ผู้พันมันคอมก็ได้สั่งให้เอาร่างของทหารที่ตายไปแล้ว ไปทิ้งให้ไกลที่สุด ร่างของพวกเขาทั้งสามคน จึงถูกเอาไปทิ้งที่ย่านทิ้งขยะ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ทอสก็ได้สติขึ้นมา แล้วพบว่าตัวเองกำลังถูกเทลงไปในหลุมขุดขยะ เขาจึงพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมา แต่มันก็ไม่สำเร็จ และแล้วตัวเขาก็ถูกทิ้งลงไป พร้อมกับขยะกองโต ในตอนนั้นทอสที่อยู่ในกองขยะบนดาวอาคิเลียซึ่งเป็นดาวที่รองรับขยะจากทั่วทั้งจักรวาลพอตั้งสติแล้วกวาดตามองไปรอบๆทอสก็เห็นว่ามันมีคนเดินอยู่ข้างล่างทอสก็เลยแอบตามคนพวกนั้นไป จนเขาได้รู้ว่ามีผู้คนมากมายที่อาศัยอยู่บนดาวดวงนี้และในขณะที่ทอสกำลังซุ่มดูอยู่เงียบๆจู่ๆก็มีลมพัดเขาตกลงมาแล้วหมดสติไปอีกครั้ง นั่นจึงทำให้ชาวอาคิเลียรีบประชุมกันว่าทอสมาโผล่ที่ดาวดวงนี้ได้ยังไงแล้วเขามากันกี่คนฮอกกินผู้นำสูงสุดของชาวอาคิเลียก็เลยบอกกับทุกคนว่าเขามาคนเดียวและไม่มีใครมาด้วยเพราะตอนที่เราพบเขาเขานอนหมดสติอยู่แล้วในตอนนี้ซานราซึ่งเป็นเมียของเมสเธอกำลังดูแลเขาอยู่ซึ่งชาวอาคิเลียก็เลยถกเถียงกันไปมาเพราะมันมีทั้งคนเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยเรื่องที่ช่วยทอสเอาไว้ในขณะเดียวกันทางด้านของซันดราที่กำลังดูแลทอสอยู่นั้นเธอก็เห็นว่าบนร่างกายของทอสนั้นเต็มไปด้วยรอยสักที่เป็นข้อความเธอก็เลยเอาข้อความเหล่านั้นมาบอกสามีพอสามีของเธอได้ฟังเขาก็รู้ได้ทันทีว่าทอสนั้นเป็นทหารหลายวันต่อมาทอสก็เริ่มอาการดีขึ้นเขาก็ได้ร่วมโต๊ะอาหารกับครอบครัวของซานดราซึ่งทุกคนก็สังเกตเห็นว่าทอสนั้นกินจุกเป็นอย่างมากและการกินของเขาก็ไม่เหมือนกับคนทั่วไปเพราะมันเป็นการกินของทหารที่ได้รับการฝึกมาอย่างเข้มงวดและพอสเนปเห็นเขาก็ทนไม่ไหวจนลุกขึ้นมาถามว่านายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนายคงไม่ได้หนีทหารมาหรอกใช่ไหมทอสก็เลยลุกขึ้นตอบด้วยความกล้าหาญว่าเปล่าผมแค่ถูกแทนที่ด้วยทหารที่ดีกว่าหลังจากนั้นซานตราก็ได้เล่าเรื่องในอดีตให้ทอสฟังว่าพวกเรามาจากโลกเมื่อสิบสองปีก่อนและยานของเราก็มาตกอยู่ที่นี่ซึ่งในตอนที่ยานตกนั้นมันก็มีคนตายเป็นจำนวนมากหลายปีต่อมายานบรรทุกของเสียก็เริ่มเอาขยะมาทิ้งที่นี่พวกเราพยายามร้องเรียกให้ยานมาช่วยแต่มันก็กลับไร้ผลพวกเราก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีคนอยู่ที่ยานพวกเราก็เลยตัดสินใจทิ้งชีวิตบนดาวทรินิตี้แล้วหันมาสร้างชีวิตใหม่บนดาวดวงนี้แทนในขณะเดียวกันทางด้านของผู้พันมันคำก็มีคำสั่งให้ทหารชุดใหม่ของตัวเองออกสำรวจที่ดาวอาคิเลียผู้กองเชิดก็เลยถามขึ้นมาว่าถ้าหากมีมนุษย์อาศัยอยู่ที่นั่นแล้วพวกเขาต่อต้านพวกเราล่ะผู้พันมันคำก็เลยพูดติดตลกไปว่ามันไม่มีหรอกถ้ามีก็ต้องจัดการกับพวกมันให้หมดนั่นแหละส่วนทางด้านของดาวอาคิเลียในตอนนี้ซานดราก็พาทอสมาช่วยปลูกผักทำสวนซึ่งเธอก็จามถูกหัวงูตัวหนึ่งแล้วก็ได้บอกให้ทอสระวังงูพวกนี้ไว้ให้ดีเพราะพวกมันเป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงถึงตายเมื่อก่อนลูกของเธอก็เคยโดนกัดถึงแม้เขาจะไม่ตายแต่ก็พูดไม่ได้จนถึงทุกวันนี้หลังจากช่วยซานดราทำสวนทอสก็มาช่วยคนอื่นๆคุ้ยขยะเพื่อหาข้าวของที่ยังใช้ได้ และในตอนนั้นเอง ลมพายุก็พัดเข้ามาอย่างรุนแรง แล้วก็ได้พัดจิมมี่ให้ปลิวไปที่เครื่องปั่นยักษ์ ทุกคนก็พยายามช่วยดึงเขาออกมา แต่นั่นกลับไม่สำเร็จ พอเห็นแบบนั้น ทอสก็รีบเข้ามาช่วยอีกแรง และด้วยความที่เขาเป็นทหารผ่านศึกมาอย่างหนักหน่วง เขาจึงสามารถดึงจิมมี่กลับมาได้อย่างปลอดภัย ซึ่งทุกคนก็ดีใจเป็นอย่างมาก แต่หลังจากที่ดีใจได้ไม่นาน เมื่อหันกลับไปก็เห็นว่าทอสกำลังถือปืนอยู่ เนตจึงรีบเข้าไปขอปืนจากทอส เพราะทอสในตอนนี้ดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก เขาพร้อมที่จะฆ่าทุกคนได้ตลอดเวลา แต่สุดท้ายทอสก็ยอมคืนปืนให้ เมื่อทุกอย่างกลับมาสู่สถานการณ์ปกติ จิมมี่ก็ได้เข้าไปขอบคุณทอส ที่ได้ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ ทว่าตัวทอสกลับนิ่งเหมือนกับคนไร้ความรู้สึก แต่พอเวลาผ่านไป ทอสก็ใช้ชีวิตที่แสนเรียบง่าย อยู่กับชาวอาคิเลีย และเขาก็เริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เพราะว่าตัวเขาเองนั้นได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง ที่กองทัพไม่เคยสอน และไม่เคยให้เขาได้เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ความสุข ความอ่อนโยน และความที่มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มันก็ต่างจากสิ่งที่เขาถูกสั่งสอนมาทั้งชีวิต ในวันหนึ่ง ในขณะที่ทอสกำลังช่วยซันดราทำอาหาร เขาก็ดันทำมีดบาดมือตัวเอง สำหรับทอสแล้ว มันเป็นแค่เรื่องปกติ เพราะเขาไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไร ผิดกับซันดราที่เห็นว่าทอสโดนมีดบาด เธอก็มีท่าทีตกใจ แล้วก็รีบไปหาอะไรมาทำแผลให้กับเขา พอเห็นว่าทอสไร้ความรู้สึก ซันดราก็ถามด้วยความสงสัยว่า คุณเคยกลัวอะไรบ้างไหมในชีวิตนี้ ทอสก็ตอบแบบไม่ปิดบังว่า สิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือการถูกลงโทษ เมื่อซันดราได้ฟังแบบนั้น เธอก็เลยเข้าไปกอดทอสด้วยความสงสาร ซึ่งทันทีที่ทอสถูกกอด เขาก็ตัวสั่นจนทำอะไรไม่ถูก เพราะเขาไม่เคยถูกผู้หญิงกอดมาก่อน ทั้งชีวิตที่ผ่านมาของเขา มันมีแต่สงครามและการฆ่า และในคืนวันคริสต์มาส ทอสก็ได้เห็นถึงความสนุกและความอบอุ่นของผู้คน ซึ่งเขาก็ไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อน ในเช้าวันต่อมา จิมมี่ก็ตั้งใจเอาผ้าพันคอมาให้กับทอส เพื่อเป็นของขวัญในวันคริสต์มาส แต่ทว่าในตอนนั้น ทอสก็กำลังฝึกการต่อสู้อยู่ ทำให้สัญชาตญาณนักรบของเขา ได้เห็นจิมมี่เป็นศัตรูทันที เขาจึงเกือบพลั้งมือที่จะฆ่าจิมมี่ แต่ก็โชคดีที่เขายั้งสติไว้ได้ทัน จิมมี่ก็เลยรอดชีวิตกลับมาได้อีกครั้ง และในตอนนี้เขาก็กลัวจนหมดสติไป จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น มันก็ทำให้ชาวอาคิเลีย รู้สึกหวาดกลัวและกลัวทอสเป็นอย่างมาก แต่ไม่ใช่กับครอบครัวของซันดรา เพราะในวันต่อมา แมทก็ได้พาลูกชายมาเล่นกับทอส ซึ่งในตอนนั้นทอสก็ได้เห็นว่ามีงูพิษเลื้อยมาจากไหนไม่รู้ และกำลังจะฉกลูกชายของแมส เขาก็เลยรีบคว้าคอมันขึ้นมา แล้วสอนให้ลูกชายของแมสจัดการกับงูด้วยตัวเอง แต่แมสกลับไม่พอใจ เพราะคิดว่าทอสกำลังทำให้ลูกชายของเขาตกอยู่ในอันตราย เขาจึงยื่นเรื่องนี้ในมติที่ประชุม ซึ่งจากเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้ทุกคนลงความเห็นตรงกันว่าจะไม่ให้ทอสอยู่ที่นี่อีกแล้ว พอทอสรู้ว่าตัวเองกำลังจะถูกเนรเทศออก เขาก็ได้รู้สึกถึงความเสียใจเป็นครั้งแรก เขานั่งร้องไห้เพียงลำพังทั้งคืน จนกระทั่งตอนเช้า ในขณะที่แมสกับซันดรากำลังนอนหลับอยู่ งูพิษมันก็เลื้อยขึ้นมา และกำลังจะฉกทั้งคู่ แต่ลูกชายของพวกเขาก็ได้จัดการกับงูตัวนั้น ด้วยวิธีที่ทอสเคยสอนเอาไว้ก่อนหน้านี้ และเมื่อทั้งคู่ได้เห็นถึงความกล้าหาญของลูกชาย พวกเขาก็เพิ่งจะรู้ตัวว่า เข้าใจเจตนาของทอสผิดไป ฮอกกินก็เลยมีคำสั่งให้ทุกคนไปตามทอสกลับมาด่วน ซึ่งทันทีที่แมสเจอกับทอส เขาก็ได้ขอโทษทอสจากใจ แต่ในระหว่างนั้นเอง ยานของผู้พันมันคอมก็มาถึง มันลอยลำอยู่บนหัวของพวกเขาพอดี มันก็เลยทำให้ทอสกับแมทคิดว่า ยานลำนี้ตั้งใจจะมาช่วยพวกเขา แต่จริงๆแล้ว ยานลำนี้กำลังขนกองกำลัง มากวาดล้างชาวอาคิเลีย โดยมีรหัส หกศูนย์เจ็ด เป็นหัวหน้าในภารกิจนี้ ซึ่งเขาก็ได้นำทัพฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวอาคิเลียอย่างโหดร้าย ซึ่งศึกในครั้งนี้ มันก็ทำให้แมสถึงกับขาขาดจากแรงระเบิด นั่นจึงทำให้ทอสรีบพาแมสเข้าไปหลบทันที และตัวเขาก็พยายามช่วยชีวิตแมสอย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายแมสก็ได้เสียชีวิตลง เพราะเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหว หลังจากนั้นไม่นาน กองทัพก็ได้บุกทะลวงเข้ามา จนถึงที่มั่นสุดท้ายของพวกเขา ฮอกกินจึงออกมาเผชิญหน้ากับทางกองทัพ เพื่อเจรจาขอร้องชีวิต แต่ทว่าสุดท้าย เธอก็ถูกฆ่าตายอย่างเลือดเย็น หลังจากนั้นการล้างบาครั้งใหญ่ก็ได้เริ่มขึ้น เหล่าทหารได้ไล่ฆ่าทุกคนในชุมชนอย่างโหดร้าย โดยไม่สนว่าจะเป็นเด็กหรือสตรี แต่ทว่าทอสเขาไม่ยอมให้เป็นแบบนั้น เพราะทุกคนในที่แห่งนี้ก็ทำให้เขารู้สึกถึงความเป็นมนุษย์อีกครั้ง เขาจึงทุ่มเทอย่างสุดตัว เพื่อที่จะปกป้องชาวอาคิเลีย โดยจัดการกับทหารรุ่นใหม่ด้วยตัวคนเดียว และนี่ก็เป็นโอกาสพิสูจน์ตัวเองครั้งที่สองของเขา และหลังจากที่เขาจัดการกับกองทัพของมันคอมไปได้หลายคน นั่นก็ทำให้มันคอมคิดว่าชาวไอคิเลียนั้นค่อนข้างมีฝีมือ เขาจึงอนุมัติให้ใช้อาวุธหนักเพื่อที่จะจัดการกับทุกคน โดยที่ไม่รู้ว่าคนที่จัดการกับทหารฝีมือดีของตัวเองก็คือทอส หลังจากนั้นมันคอมจึงสั่งให้ทหารของตัวเองถอยกลับไปตั้งหลักที่ยาน ส่วนทอสก็ได้กลับไปตั้งหลักที่ชุมชน ซึ่งเขาก็รีบพลางตัวเพื่อเตรียมตัวรับมือกับการโจมตีครั้งต่อไป ซานดราที่เห็นแบบนั้นเธอก็เลยถามทอสว่าทำไมคนพวกนั้นถึงทำร้ายเราแล้วมีอะไรที่ฉันพอจะช่วยคุณได้ไหมทอสก็ได้บอกว่าพวกเขาแค่ทำตามคำสั่งและผมจะไม่ขอความช่วยเหลือจากคุณเพราะทหารจะต้องต่อสู้กับทหารเท่านั้นหลังจากนั้นไม่นานทหารรุ่นใหม่ก็ได้บุกโจมตีอีกครั้งโดยอาวุธที่หนักกว่าเดิมซึ่งในตอนนี้ก็เหลือทหารอีกแค่สิบเจ็ดคนเท่านั้นแต่พอสงครามเริ่มต้นทอสก็จัดการกับทหารของมันคอมไปถึงสองคนหกศูนย์เจ็ดจึงสั่งให้ทหารที่เหลือของเขาจัดการกับคนซุ่มยิงซึ่งนั่นมันก็เข้าแผนของทอสเพราะเขาได้วางกับดักเอาไว้นั่นทำให้เขาสามารถไล่เก็บทหารใหม่ได้ทีละคนส่วนคนที่เหลือก็ติดกับดักที่ทอสได้วางเอาไว้แต่กว่าที่พวกเขาจะรู้ตัวทุกคนก็ถูกระเบิดตายไปหมดแล้วหลังจากนั้นทอสก็รีบมัดตัวเองไว้เพราะพายุกำลังจะกลับมาและทหารที่เหลือก็ดันถูกพายุพัดไปโดยไม่ต้องเสียแรงหลังจากพายุทรายจบลงทอสก็ตามไปจัดการกับคนที่เหลือในยานแล้วก็ชิงรถหุ้มเกราะมาส่วนทางด้านของหกศูนย์เจ็ดก็กำลังไล่ยิงคนในชุมชนอย่างเลือดเย็นนั่นก็เลยทำให้ทอสขับรถหุ้มเกราะชนหกศูนย์เจ็ดจนทำให้เขาตกลงไปในแปลงผักและก็ทำให้หกศูนย์เจ็ดได้รับบาดเจ็บจนหมดสติไปหลังจากนั้นทอสจึงวิทยุไปบอกผู้พันมันคอมว่าทหารของท่านตายหมดแล้วพอมันคอมเห็นว่าเป็นทอสเขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากและด้วยความเจ็บใจที่ถูกหักหน้ามันคอมจึงสั่งให้ใช้ระเบิดนิวเคลียร์เพื่อที่จะทำลายดาวอาคิเลียทันทีในขณะเดียวกันทางด้านของหกศูนย์เจ็ดที่ยังไม่ตายแต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาจึงตัดสินใจใช้ยากระตุ้นร่างกายเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเองส่วนทางด้านของทอสก็รีบอพยพคนที่เหลือไปยังที่ปลอดภัยแต่ในระหว่างนั้นเขาก็ได้เจอกับหกศูนย์เจ็ดแล้วทั้งคู่ก็ได้เปิดศึกประลองกันเป็นครั้งที่สามซึ่งทั้งคู่ก็ต่างทุ่มเทสุดตัวเพื่อที่จะปกป้องในสิ่งที่ตัวเองรักและสุดท้ายชัยชนะครั้งที่สามก็เป็นของทอสเขาสามารถปิดจ็อบหกศูนย์เจ็ดได้อย่างสวยงามในขณะเดียวกันนั้นผู้พันก็ส่งกองกำลังเสริมมาติดตั้งเพื่อระเบิดดาวดวงนี้ทิ้งเพราะเขาไม่สามารถสู้กับทอสได้ส่วนตัวทอสก็รีบพาชาวอาคิเลียมาขึ้นยานเพื่อกลับไปยังโลกของพวกเขาแต่ถ้าว่าทุกคนก็มาเจอกับทหารที่ถูกส่งมาติดตั้งระเบิดพอดีพอพวกเขาเห็นทอสพวกเขาก็รีบทำความเคารพทอสทันทีซึ่งทุกคนที่เห็นนั้นก็เป็นทหารคนสนิทของทอสนั่นเองส่วนผู้บังคับบัญชาการที่อยู่ในยานตอนนี้ก็เริ่มถกเถียงกันเพราะส่วนหนึ่งต้องการทำตามคำสั่งของมันคอมแต่อีกส่วนก็จะทำตามคำสั่งของผู้กองเชิดเพราะทหารรุ่นเก่านั้นเป็นทหารในการปกครองของเขา มันคอมไม่มีสิทธิ์มาสั่งให้พวกเขาต้องทำภารกิจที่แลกด้วยชีวิตแบบนี้พอเห็นว่าผู้กองเชิดไม่ยอมทำตามคำสั่งมันคอมจึงยิงผู้กองเชิดเป็นการลงโทษในขณะเดียวกันมันคอมกับครูฝึกก็กำลังจะเอายานขึ้นแต่ทว่าอยู่ๆทหารชุดเก่าก็ได้เข้ามาจับตัวทั้งสามคนออกไป นั่นทำให้มันคอมได้เจอกับทอดอีกครั้งและนั่นก็ทำให้เขากลัวจนเยี่ยวแตกแล้วก็ได้ร้องขอชีวิตกับทอสแต่ทว่าทอสเองเขากลับไม่ยอมฟังก่อนจะสั่งให้ลูกน้องของเขาเอาสามคนไปทิ้งที่นอกยานหลังจากนั้นทอสกับลูกน้องก็รีบนำยานขึ้นทันทีเพราะอีกไม่นานนิวเคลียร์ก็จะระเบิดแล้วทางด้านของผู้บังคับบัญชาการทั้งสามคนจึงรีบพากันวิ่งไปที่นิวเคลียร์เพื่อที่จะหาทางหยุดก่อนที่มันจะระเบิดแต่ทว่าพวกเขาก็เป็นคนแก่ที่หลงขี้ลืมจนจำรหัสผ่านนิวเคลียร์ไม่ได้พอกดรหัสผิดสามครั้งนิวเคลียร์ก็เกิดการระเบิดขึ้นทันทีและเพราะระเบิดทำงานเร็วกว่ากำหนดมันก็ทำให้ผู้รอดชีวิตเกือบไม่รอดชีวิตเช่นกันแต่ทว่าสุดท้ายทอสกับลูกน้องของเขาก็สามารถนำยานออกจากดาวอาคิเลียได้อย่างปลอดภัยหลังจากนั้นทอสก็ได้วางแผนว่าจะไปตั้งรกรากใหม่อยู่ที่บนดวงจันทร์ซึ่งในระหว่างนั้นเองลูกชายของซันราก็เข้ามาขอให้ทอสอุ้มเขาและทันทีที่ทอสได้อุ้มเด็กชายคนนั้นขึ้นมามันก็ทำให้ลูกน้องของเขาถึงกับแปลกใจเพราะนี่ไม่ใช่นิสัยของทอสแต่ทว่าหลังจากที่เขาได้ใช้ชีวิตร่วมกับชาวอาคิเลียมันก็ทำให้ทอสมีจิตใจที่เปลี่ยนไปสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่หล่อหลอมทำให้เขาได้เป็นคนในวันนี้ก็คือสภาพสังคมที่ดีนั่นเองและหนังก็ได้ตัดจบลง